ครับผมสวัสดีครับมาพบกันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคบ่ายนะครับ ก็เมื่อเช้าต้องขออภัยครับที่ไม่ทิ้งที่ทิ้งสองไว้นะครับ <laughs> มาท้ายสองนะครับ ก็ฮั่งเส็งถ้าใครสังเกตดูดีครับ ฮั่งเส็งนี่ส่วนมากจะท้ายมาบนล่างนี่ตลอดนะครับ ทุกเช้าเลยสามเช้าที่ผ่านมานะวันนี้หลุดแล้วครับแสดงว่าเริ่มเริ่มจะไม่ค่อยเดินนะครับเริ่มไม่เริ่มจะเริ่มจะหลุดนะครับเริ่มจะหลุดใครตามบ่ายเบาๆแล้วกันนะครับ บ่ายผมทันตัวเปิดที่แปดศูนย์เก้าสองหนึ่งครับแปดศูนย์เก้าสองหนึ่งคุณไหมศูนย์เก้าสองหนึ่ง <laughs> เลขเมื่อเช้าเลยเลขที่วางเมื่อเช้าเลยสำหรับฮั่งเส็งครับบ่ายนี้ ผมยังชอบชุดเช้าอยู่ครับผมยังชอบเก้าอยู่ผมยังชอบเก้าอยู่นะครับ ก็ขารุดขาวิ่งจัดเก้าครับขารุดขาวิ่งจัดเก้าเนาะ ผมมียังมีความ เอะอะไม่ใช่เอะอะมีความอะไรกับเก้าเก้าอยู่เนี่ยผมว่าเก้าน่าจะยังอยู่ครับก็น่าจะเป็นชุดเช้าเกือบทั้งหมดแต่ไม่ใช่อาจจะเปลี่ยนบ้างนะครับอาจจะเปลี่ยนบ้างนะขอดูแป๊บครับอ่าเจอแล้วครับโอเคครับสามเก้าเก้าหนึ่งครับ ไงก็ฟังผมเสร็จถ้าถูกใจตามแล้วกันครับถ้าไม่ถูกใจผ่านครับ เก้าเก้าสามหนึ่ง อันนี้สามหางครึ่งเนาะแล้วก็ แปดเก้า แปดเก้าสี่หนึ่ง เจ็ดเก้าโอเคครับแปดเก้า แปดเก้าสี่หนึ่งครับ ถ้าเบิ้ลถ้าเบิ้ลถ้าเบิ้ล อ่าหนึ่งหนึ่งโอเค มัดอะไรดี สี่สามสามสี่ มัดหนึ่งไปนะครับเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเนี่ย สามตัวก็จะเป็นหนึ่งสามเก้า หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแปดเก้าตองหนึ่ง หนึ่งสามหนึ่งหนึ่งสามสามหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่ครับ ยังไงเนาะถ้าถูกใจ สี่เก้าก็สวยถึง สี่เก้าสี่เก้า เอาแค่นี้เนี่ยเอาแค่นี้แล้วกันครับก็หกหางนะครับ เบิ้ลสองตัวเท่ากับหนึ่งหางเนาะโอเคครับสามตัวสามตัวสองตัวได้แนวนี้ครับเจอกันทีหุ้นดึกครับสวัสดีครับ